สวัสดีค่ะ papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นชุดยางลบญี่ปุ่นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะใครทราบบ้างว่าคลิปยางลบญี่ปุ่นนี่เป็นคลิปแรกของที่ช่อง DIY นี่เลยนะคะ ที่พี่พาเอามาแบบว่าเออเห็นว่ามันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนั้นน่ะก็มีข้อผิดพลาดด้วยนะ แล้วก็คลิปยาวนานมาก เพราะตอนนั้นยังตัดต่อไม่เป็นนึกออกปะโอเค วันนี้นะ ก็มีวิธีทำด้วยนะคะนี่ยางลบปั้นได้นะคะ มีวิธีทำอยู่ตรงนี้ให้ด้วยเป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้น้องๆก็หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีวิธีทำน่าจะเป็นที่เซย่าเนาะ อันนี้ได้มานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อัดสักทีเนาะ เดี๋ยวพี่พาจะมาบอกว่าทำยังไงที่ว่ามันผิดพลาดนิดหน่อยแล้วมันไม่ติดกันนะคะ ตรงเนี้ยจะทำให้เขาติดกันแบบเนี้ยยากเหมือนกันเนาะ ถ้ายังไงเรามาแกะชุดนี้กันดูก่อนเลยค่ะ
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red
ค่ะจากที่เห็นนะคะก็จะมีสีเหลืองนะคะ มีสีเหลืองมาให้นะคะ สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ ล้วนแต่เป็นสีพาสเทลทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่รู้จะทำออกมาแล้วสวยไหม จะเป็นชุด ice cream นะคะ กับพวกคุกกี้นะคะ ขนมปังคุกกี้นะ แม่พิมพ์น่ารักมากเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีทำเขาทำแบบไหนกันบ้าง
To Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my
เราตัดสีเหลืองก่อนเลยเนาะ ก็คือเทคนิคที่บอกว่าครั้งนั้นแล้วทำไม่ติดก็คือห้ามโดนน้ำนะคะ อันนี้ห้ามโดนน้ำตรงที่เราจะเอาไปติด อ่า เห็นป่ะมันก็แบบว่านิดนึงนะพี่พาจะรู้ไหม ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะไม่ติดนะคะ เราก็หั่นก่อนเลยนะคะ หั่นเท่าที่เราต้องการหั่นออกมา อึบ แต่ถ้าไม่พอใช่ไหมตัวนี้ไปเปียกน้ำก็ไม่ได้นะ เราต้องมาบีบให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ บีบแบบนี้นวดค่ะ เหมือนนวดดินนะคะ ให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ
Love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling.
ได้กลิ่นหอมเหมือนขนมเลยนะ ขนมแบบขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไปในแม่พิมพ์นี้นะคะ กดลงไปค่ะ ให้พอประมาณนะ แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ กดลงไปเหมือนกันค่ะ แบบนี้ แล้วก็ให้เขามาประกบกันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำนะ เราลองดูก่อนว่าเขาร่อนออกไหม บีบค่ะ นี่เหมือนจะเยอะไปนะ บีบให้ชิดลงไปเลย ชุบ อ่า ออกมาแล้ว เราก็ค่อยๆเกลี่ยตรงนี้ออกไปนะ
Cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
เราจะทำทั้งหมดสองอันนะคะ
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo.
อันนี้เราก็ได้สองอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไส้กันเลยค่ะ ไส้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร cream เหรอ นิดนึงนะคะ
To my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo.
เฮ้ย ได้กลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะ ใส่แค่พอผูกกันนะ ไม่ฉีดเหมือนครั้งที่แล้วแล้วค่ะ ใส่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อที่จะให้เขาร่อนออกมาง่ายนะคะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.
โอเคได้แล้วนะคะ ปั้นให้เป็นเหมือนแหลมๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปให้มันใกล้เคียงที่สุดให้นูนๆเลยนะ แล้วก็จับกดลงไปค่ะ กดฝั่งนี้ โอ้โอ กดให้เข้าบล็อกนะคะ ก็จะได้ ice cream มา ทาดา ได้มาแล้ว แกะออกมาซะโดยดี อันนี้เราไม่ฉีดน้ำเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่ติดกัน ก็เลยไม่ฉีดเลย แต่ว่าจะแกะออกจากบล็อกยากหน่อย จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราไม่ฉีดน้ำ แต่ว่าจะทำให้ติดดีค่ะ นี่แบบนี้เราจะเอามาติดกัน เอาไปไหนแล้ววะ นี่ เห็นไหมตอนที่เราติดกันนะคะ เขาบอกว่าให้หมุนหมุนนิดนึง ถ้าเรามีน้ำนะ มันจะไม่ติดอ่ะ มันจะไม่ติดแบบนี้นะ บอกเลย นี่ค่ะได้แล้ว
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
อันนี้จะเป็นตัวทางยาวนะคะ ที่เป็นเหมือนคุกกี้ก็ไม่เชิงนะคะ เราทำเป็นแบนๆยาวๆหน่อยนะคะ แบบนี้นะ ให้ได้ขนาดของเขาค่ะ แต่ว่านูนๆนิดนึงนะคะ ไม่แบนนะ นูนๆดีกว่า นี่แบบนี้วางเลยเห็นไหม วางให้ได้ขนาดแล้วก็ทับลงไป เอ้ย ทับลงไปแล้ว ทับลงไปหรือยัง ยังไม่ทับ เอช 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 ได้หรือยัง ได้มาแล้ว น่ารัก ต้นรัก ต้นรัก อันนี้คมชัดมากๆเลยนะ ลายของอันเนี้ย คมอ่ะ น่ารักดี นี่ เอาไว้ใส่ใน ตกแต่งไอติมเพิ่มเติมนะคะ จะเหลือบล็อกนี้บล็อกสุดท้ายแล้วนะ
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
นี่นะคะ เขาจะเหลือเศษๆแบบนี้พี่พาจะทำเป็นเรนโบว์อีกอันหนึ่งนะคะ
Cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
In the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, loo, loo.
เดี๋ยวเราจะเอาไปอบไมโครเวฟกันนะคะ ช่วงที่เรารอนะ เราก็จะมาตัดตัวพวกนี้ไว้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีละอัน อันนี้จะหลุดไหม กลัวหลุดจังเลย เขาไม่ได้เขียนบอกว่าอบเท่าไหร่เนาะในนี้นะคะ แต่ว่าในภาษาไทยของเรามีเขียนบอกใช่ไหม ดูซิเขาเขียนว่าเท่าไหร่ หกร้อยนะคะ ไฟหกร้อย นี่ตรงนี้ ไฟหกร้อย แล้วก็อบประมาณ อ่า ไม่ใช่อบสิ เอานำเข้าไมโครเวฟ สองถึงห้า นาทีแล้วแต่ขนาดนะคะ สองนาทีนะคะ อันนี้เป็น ห้า นาที สาม นาทีอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองสามก่อนแล้วกันมา พี่พาจะเอาอันใหญ่ก่อนเลยนะคะ อันใหญ่ สองอัน สามอันแล้วกัน สามอันเนาะ ก็เขาบอกให้ใส่ให้ท่วมน้ำแล้วก็เกินน้ำมาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เราก็เอาท่วมๆไม่เกินขีดแดงนี้นะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็อยู่กันที่เตาไมโครเวฟแล้วเนาะ เราก็จะกดไปที่ หกร้อยนะคะ ไฟของพี่พาน่าจะมีประมาณ ห้าร้อย หรือว่าเท่าไหร่ตามนี้เนาะ ถ้าเรามีไม่ถึงเราก็กด ห้าร้อย ก็ได้ค่ะ ห้าร้อย แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ หมุนเลยนะคะ สอง อันนี้ของอันใหญ่เป็น ห้า นาทีนะ ได้มาแล้วนะคะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ เราก็จะเอาน้ำร้อนเททิ้งนะ อันนี้เก็บไปก่อน น้ำร้อนเททิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เขาไปอยู่ในน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นอีกถ้วยหนึ่ง น้ำธรรมดาไม่ได้น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้อง ให้ท่วมเหมือนกันนะคะ เทตัวนั้นลงไปเลย แล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะ เราจะเอาอันต่อไปไปอบต่อเลย ไปเข้าไมโครเวฟต่อนะคะ ice cream ไอติม มีขนมปัง ใส่น้ำ ให้ท่วมเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้พี่พาจะทำประมาณสัก สองถึงสาม นาทีพอเนาะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
ในที่สุดก็ไม่แตกแล้ว นี่ไม่แตกแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งเลย คือมันไม่หลุดออกจากกันน่ะ เป็นชิ้นน่ะ ก็มาใส่น้ำเย็นเหมือนกันค่ะ ใส่กับพวกเขา สามอันนั้นน่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาดู นี่เป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นแปลกๆ
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.
ในที่สุดก็หลุดอยู่ดี ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หักครึ่ง แล้วก็มาต่อแล้วกันเนาะ นี่เป็นแล้ว <laughs> เป็นแล้วแบบไม่ต้องสงสัยนะคะ ติด ติดดีมากๆเลย อันนี้ติดล้อมอันนี้ ด้านนี้ ติดล้อมไปเลย อึฟ นี่น่ารัก ได้แล้วนะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปข้างๆเขา เขาใส่ยังไงอะ ทำไมเขาใส่ได้อะ อ๋อ วางแบบนี้เลย <laughs> นี่วางแบบนี้เลย ให้เก๋ๆ ได้แล้วอันที่สองนะคะ ด้านนี้ โอเค ด้านนี้ อ่า แล้วก็ต่อไปคืออันนี้ เรนโบว์ อันนี้ อันสุดท้ายนะคะ ใช้อันนี้พับ อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แบบว่าจับแบบนี้เนาะ จับประมาณนี้แบบจับกินอย่างเงี้ย ฝั่งนี้แล้วกัน แบบนี้เลย ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะ น้องๆอาจจะเคยเล่นกันมาแล้วนะ <laughs> พี่พาเพิ่งเล่นนะ แบบว่าแต่ละกล่องอ่ะจะไม่เหมือนกันเนาะ อีกช่องนึงเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ อันนี้จะเป็นโดนัทนะคะ พี่พาซื้อมาสองแบบ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ อีกช่องหนึ่ง ถ้ายังไงคลิปนี้ papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
To Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo.
น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตาม papapha ในช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่พา ก็สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้ได้เลยค่ะ ก็ฝากติดตาม papapha กดไลค์กดแชร์ให้พี่พาด้วยเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พาทำคลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ